เข้าไม่ได้นะครับ
พี่บุตรคะ
รปภ.ไม่ต้อง คนนี้เพื่อนฉันเอง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่บุตร ไม่สิ สวัสดีค่ะคุณบุตร
นั่งก่อนสิ
ค่ะ
ไปนั่งตรงนู้น ฉันคุยงานอยู่
นี่เพื่อนคุณบุตรเหรอครับ ทำไมต่างกันจังเลยครับ
แนน ไหนเธอบอกว่าจะเข้ากรุงเทพไปสร้างเนื้อสร้างตัวไง แล้วนี่ กลับมาขุดมันขายเหมือนเดิมแล้วเหรอ พี่จอน เงินที่พี่ยืมฉันไปเมื่อไหร่พี่จะคืนให้ฉันคะ
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีเลยอะบุตร
แต่เมื่อวาน ฉันยังเห็นพี่อัพรูปไปเที่ยวทะเลอยู่เลยนะพี่จะบอกว่าไม่มีได้ยังไง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มี ไปออกรถ
พี่จอน พี่อย่าเพิ่งไปพี่
พี่บุตร ฉันรู้เรื่องหมดแล้วนะพี่ แม่พี่เป็นยังไงบ้าง
แม่พี่น่าจะไม่ได้รักษาต่อแล้ว ตอนนี้พี่ไม่เหลือเงินเลยสักบาท
งั้นแนนให้พี่5,000นะ แนนรู้ว่าตอนนี้พี่กำลังลำบาก เอาเงินไปรักษาแม่พี่เถอะนะ
แนน พี่ไม่รู้ว่าจะตอบแทนแนนยังไงดี พี่ขอบคุณแนนมากๆนะ
พี่ไม่ต้องไหว้หรอก พี่ พรุ่งนี้ฉันว่าจะไปหางานทำที่กรุงเทพ ถ้าฉันได้ดิบได้ดี ฉันจะกลับมาหาพี่นะ
เอาล่ะทุกคน เรามาคุยเรื่องงานของเราต่อดีกว่า ตอนนี้ฉันกำลังดีลงานกับคุณเจมส์บริษัท BT อยู่ เป็นบริษัทอสังหารายใหญ่เลยนะ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อย เราก็จะได้ส่วนแบ่งตามที่เราตกลงกันไว้ คนเราแข่งอะไรก็แข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันไม่ได้นะแนน ถ้าแนนไม่รังเกียจอยากจะทำงานกับเราก็บอกนะ เราพอจะมีตำแหน่งแม่บ้านว่างอยู่ น่าจะสบายกว่าทำไร่ทำสวน ทำไม พี่แซวแกแรงไปเหรอ แต่ดูจากการแต่งตัวและทรงผม เธอก็เหมาะกับแม่บ้านดีนะแนน สวัสดีค่ะคุณเจมส์เรื่องงานของเราถึงไหนแล้วคะ
คุณบุตรครับ โปรเจกต์ที่คุณบุตรเสนอมาทางผู้บริหารเขาปลื้มมากเลยนะครับ
จริงเหรอคะ พวกเราตั้งใจทำมากเลยนะคะคุณเจมส์
อ๋อ ผมลืมแจ้งคุณบุตรไปนะครับ ต่อไปนี้ผมไม่ได้รับผิดชอบโปรเจกต์นี้แล้วนะครับ พอดีว่าท่านประธานเขาบอกว่าเขารู้จักคุณบุตรนะครับ เขาบอกว่าจะเข้าไปดูเอง แล้วตอนนี้คุณแอนไปถึงหรือยังครับ เขาบอกว่าอยากจะเข้าไปเซอร์ไพรส์คุณบุตรนะครับ
นี่แนนเป็นเจ้าของบริษัท BT เหรอ เรื่องเมื่อกี้พี่ขอโทษนะ
พี่บุตร ถึงพี่จะประสบความสำเร็จแค่ไหน พี่ก็ไม่ควรดูถูกคนอื่นนะ
พี่ขอโทษจริงๆนะแนน ที่พี่ทำแบบนั้นลงไป แนนให้โอกาสพี่อีกครั้งนะ โปรเจกต์นี้สำคัญกับพี่มากจริง
ใช่ครับท่านประธาน พวกเราขอความเมตตาจากท่านประธานด้วยนะครับ ให้โอกาสพวกเราอีกสักครั้งเถอะนะครับ
โอกาสเหรอ ฉันให้โอกาสพวกคุณไปแล้ว แต่พวกคุณไม่รักษามันไว้เอง พวกคุณตัดสินคนจากภายนอก ดูถูกอาชีพที่ด้อยกว่า บริษัทของฉันไม่อยากร่วมงานกับคนแบบพวกคุณ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สัญญาฉบับนี้ ถือเป็นโมฆะ
แนน
อ๋อ พวกคุณทั้ง3คนจำไว้นะคะ ต่อไปอย่าคิดไปดูถูกใครอีก จำไว้